สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะมาสอนเต้นเพลงคนสวยทุกคน คือเราอ่ะเลื่อนไปเจอคลิปนี้นะคะ ซึ่งแบบเห็นแล้วเพลงมันติดหูมากไม่เต้นไม่ได้นะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะมาสอนซึ่งท่ามันก็ไม่ยากเลยง่าย ๆ มากเผื่อใครอยากจะเอาไปเต้นใน TikTok นะคะทุกคนนะเริ่มที่ตอนก่อนที่จะขึ้นท่อนคนสวยคนสวยเนี่ยคือฟรีสไตล์ไปเลย เราจะโยกยังไงก็โยกไป แล้วก็จะมีคำว่าทัก กวักไปสองรอบปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะคะท่าแรกนะคะให้เราเอามือขวาเนี่ยมันเหน็บหูเอาผมเหน็บหูคนสวยนะ พร้อมกับควงสะโพกไปทางซ้าย คือตรงข้ามกับแบบฟืบอย่างเงี้ยนะคะ ทุกคนนะก็จะเป็น 1 ต่อด้วยข้างนี้ค่ะ 2เหน็บหูไปต่อด้วยข้างนี้ค่ะ 3 3ครั้งแล้วนะ คนสวยคนสวยคนสวย ทีนี้ท่าต่อไปนะคะ ให้เราเนี่ย เหมือนดึงอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยนะคะ พร้อมกับกระโดดขาขวาไปข้างหน้าแล้วขาซ้ายตามแบบนี้นะคะ ทุกคนนะขวาไปหน้าแล้วซ้ายตามนะคะเมื่อกี้3ก็จะเป็น 4 แล้วก็พยักหน้า 5 แบบนี้นะคะ ต่อด้วยท่าที่ 6 นะคะ ให้เราเนี่ยวาดมือขึ้นไปอย่างนี้นะคะ แบบว่าทิ้งมือขึ้นไปฟืบ6 ขึ้นไป เสร็จแล้วก็จะมีการหย่อนสะโพก2รอบปุ๊บ7 8 พร้อมกับค่อยๆเอามือลงมาแบบนี้นะคะ ทุกคนนะทวนเซตนี้อีก1รอบนะคะ 1 2 3ทักทักปุ๊บแล้วก็ 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็เอามือเนี่ยสองข้างเนี่ยไปประกบกันอย่างนี้ แล้วก็ควงสะโพกจากด้านซ้ายค่ะควงมาอย่างนี้ปึ๊บมาอย่างนี้เลยนะคะ ทุกคนนะปึ๊บเป็น 1 2 ตามมาด้วย 3 4 ควงอีก1รอบค่ะไป 3 4 พร้อมกับเอามือนิ้วชี้ข้างขวา แบบ เซ็กซี่อ่ะทุกคนอ่อยนิดนึงเอามากัดที่ฟันนะคะปึ๊บไป 1 2 แล้วก็ 3 4ปึ๊บเสร็จแล้วเนี่ยมือเนี้ยทิ้งไปด้านหลังนี้ให้เห็น แล้วก็เล่นสะโพกค่ะ ควงสะโพกไปปึ๊บควงไปด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้า คือแบบว่าด้านหน้า ด้านหลัง ด้านหน้า ด้านหลังอย่างเงี้ยค่ะทุกคนนะ3 4 แล้วก็เป็น 5 6 7 8ทุกคนนึกออกมาทวนเซตนี้อีกหนึ่งรอบแล้วกันนะ1 2 3ไป 1 2ปึ๊บ3 4ไป5 6 7 8โอเคไหมคะทวนทั้ง2เซตอีกหนึ่งรอบนะคะเริ่มจากทักทักต่อด้วย 1 2 3 ตามด้วย 4 5 6 แล้วก็ 7 8 ตามด้วย 1 2 3 4 5 6 7 8โอเคไหมคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะไปเต้นใส่เพลงแบบช้า ค่อยๆเร็วค่อยๆเร็วขึ้นนะคะ จากลิงก์คลิปด้านล่างนะคะ เราจะทำเป็นอีกคลิปหนึ่งนะคะสำหรับคลิปการสอนวันนี้ก็หมดเพียงแค่นี้นะคะ ใครที่ต้องการอยากให้สอนเพลงไหนก็ลองคอมเมนต์มานะคะ ถ้าพี่ว่างเดี๋ยวพี่ก็จะสอนให้นะคะ โอเคแล้วเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย